สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พุธที่ 12 พฤศจิกายนครับ เริ่มด้วยเรื่องของร็อบโบ้ดีกว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูล เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเขาเตรียมลาทีมหงส์แดงหลังจาก หมดสัญญา ตอนจบฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมครับร็อบโบ้เนี่ย อาจจะไปเล่นในสกอตแลนด์กับเซลติกมีข่าวว่าคุยกับเซลติกอยู่นะ แอนดี้โรเบิร์ตสันอายุ 31 แล้วนะครับเป็นหนึ่งใน 2 กองหลังที่จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้ อีกคนหนึ่งก็คืออีบูโคนาเต้ อีบูยังไม่ชัวร์นะครับจะอยู่หรือไปมันยังไม่รู้นะครับยังรักษาท่าทีอยู่ แต่ข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอเค พร้อมจะเสนอสัญญาใหม่ให้กับอีบูโคนาเต้แต่กับแอนดี้โรเบิร์ตสัน ยังไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับ อาจจะไม่ต่อนะอาจจะไม่ต่อนะครับแอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยย้ายจากเฮามาอยู่ลิเวอร์พูล8 ล้านปอนด์นะครับเมื่อปี 2017 อยู่มาหลายปีนะครับเล่นในหงไป 354 นัดรวมทุกถ้วย ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเกือบย้ายทีมนะครับเกือบไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดแต่ว่าสุดท้ายก็ เจรจา ล่มซะก่อนนะ ร็อบโบ้เนี่ยเขาพูดถึงอนาคตว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ นะ เหมือนกับยอมรับได้นะครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะทำไมจะต้องเป็นปีสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เขาทำเต็มที่แล้วนะครับ อยู่มาหลายปีเลยเนี่ยนะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก2ครั้งก็โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเขาคิดว่าเขาทำดีที่สุดละนะครับ นะถ้าอยู่ต่อ ก็ต้องคุยกันแต่ถ้า ไม่ได้สัญญาใหม่หรือว่าตกลงกันไม่ได้ ก็ ต้องจากกัน นะ แอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยโอเคฤดูกาลนี้ตอนแรกหลุดเป็นสำรองนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลซื้อมิลอสเคอร์เคสเข้ามาแต่หลังๆเขากลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเคอร์เคส ยังต้องปรับตัวอยู่นะครับ สื่อคาดว่าลิเวอร์พูล อาจจะปล่อยแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ มีข่าวว่าตัวแทนของร็อบโบเนี่ยเริ่มคุยกับหลายทีมนะครับเซลติกเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ถ้ากลับไปเล่นในสกอตก็เหมือนกับ กลับบ้านอะไรประมาณนี้นะครับนะรอดูกันไปนะครับว่าอนาคตของแอนดี้โรเบิร์ตสัน จะเป็นยังไงต่อนะครับ ในส่วนของลูกปัญหา ในเกมลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยลูกที่ฟันได้โหม่งเข้าไปแล้วไม่ได้นะครับ แอนดี้โรเบิร์ตสันโดนจับล้ำหน้าเนี่ย ลิเวอร์พูลส่งเรื่องร้องเรียนสมาคมผู้ตัดสินนะครับเมื่อวานนี้ฮาเวิร์ด เว็บบ์ ผู้นำของสมาคมเนี่ยออกมาชี้แจงนะครับว่า ลูกนี้กรรมการในสนามคริสคาวานารวมทั้งทีมงาน VAR ตัดสินถูกต้องแล้วว่าเป็นลูกล้ำหน้านะครับฮาเวิร์ด เว็บบ์ยืนยันว่า ล้ำหน้านะ ล้ำหน้าเพราะอะไรเพราะว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ย มีส่วนร่วมในการเล่นนะครับ ก็คือร็อบโบ้เนี่ยตำแหน่งอยู่ใกล้ประตูมากนะครับนะ แล้วที่สำคัญคือพอฟานไดโหม่งมาเนี่ย ร็อบโบ้ก้มหัวหลบ ล้ำเพราะว่าก้มหัวหลบนี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับถือว่ามีส่วนในการเล่นนะ คือถ้าไม่ก้มหลบอาจจะไม่เข้า ใช่ไหม หรือถ้าไม่ไปยืนอยู่ใกล้ประตูเกินไปเนี่ยดอนนารุม่าอาจจะเซฟได้อะไรประมาณนี้กรรมการคิดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็ คงต้อง move on นะครับต้องปล่อยผ่านไป นะมีคนวิจารณ์เหมือนกันว่าแอนดี้โรเบอร์สันทำไมออกมาจากตำแหน่งนั้นช้าเกินไปนะครับคือถ้ามันออกมาเร็วหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ต้องก้มหลบ ใช่ไหมก็วิ่งหนีไปเลยประมาณนี้แต่ว่าร็อบโบออกมาช้านิดหนึ่งก็เลย โดนจับล้ำหน้าไปนะครับนะเป็นสีสันของเกมครับท่านผู้ชมครับ เทนนิสรายการใหญ่ ATP Final ที่ตูรินอิตาลีเนี่ยมีเรื่องช็อก ครับเรื่องน่าตกใจมากเพราะว่ามีแฟนเทนนิสเสียชีวิต2รายในวันเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันเดียวเนี่ย แฟนเทนนิสเสียชีวิต2คนนะ ATP Final เป็นรายการใหญ่นะครับช่วงปลายปี เป็นเทนนิสฝ่ายชายนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ากลายเป็นโศกนาฏกรรมนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแฟนเทนนิสสูงวัย2รายนะครับเสียชีวิต เวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับรายแรกเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ70นะล้มหมดสติบริเวณแฟนวิลเลจ ตอนเช้าวันจันทร์นะครับ ก็มีหมอมาช่วยดูอาการนะครับแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลปรากฏไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลโมลิเนเต้นะครับอยู่ใกล้ๆสนาม จากนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาวันเดียวกันเลยนะครับ ผู้ชายวัย 78หมดสติบนอัฒจันทร์นะครับนะระหว่างไปนั่งดูเกมคู่เทเลอร์ฟริสกับลอเรนโซมูเซตติเนี่ย นะหมดสตินะครับ ก็มีคนเข้ามาปฐมพยาบาลแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลเดียวกันกับรายแรกก็คือโมลิเนเต้เนี่ยนะครับ ปรากฏเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ นะอันนี้เสียชีวิต ในสนามเลย คนตกใจนะครับท่านผู้ชมครับคนรู้ข่าวเขาก็ช็อกเลยเฮ้ย มีเรื่องนี้ได้ยังไงนะแต่ก็ อายุค่อนข้างมากทั้งคู่ไงใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องเศร้าของวงการเทนนิสครับท่านผู้ชมครับ มาพูดถึงเรื่องที่เป็นไวรัลในวงการกีฬาไทยตอนนี้ก็คือเรื่องของ หมอนทองวิทยานะครับ ไวรัลจริงเป็นกระแสจริงนะครับ ใครๆก็รักหมอนทอง ใครๆก็อยากมีส่วนร่วมนะครับนะ ล่าสุดเนี่ยโอเคหมอนทอง ได้รถขนฝันคันใหม่แล้วนะครับ จากเดิมที่เราเห็นภาพเนี่ยเป็นรถ2แถวอายุ30กว่าปีครับรถเก่าๆนะครับ แอร์ก็ไม่มีนะเด็กนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับกินลมกินฝุ่นนะอาจารย์สกล เกลี้ยงประเสริฐอาจารย์สกลเนี่ยแกเป็นคนขับนะ ขับพาลูกทีมมาแข่งบอลในกรุงเทพนะครับนะ ไล่ล่าความฝัน เป็นภาพประทับใจของคนนะครับท่านผู้ชมครับนะแต่ว่าเมื่อวานนี้หมอนทองเนี่ยได้รถประจำทีมคันใหม่ เป็นรถไฟฟ้าซะด้วยนะครับเป็นรถบัสไฟฟ้า EV 100% เลยราคา4ล้านกว่าแน่นะครับ หมอนทองไม่ได้ซื้อนะครับแต่ว่าทางไทยสมายบัส TSB เนี่ยเขาเอามาให้นะครับเอามาให้เป็นกำลังใจนะครับบอกประทับใจ เรื่องราวของรถขนฝัน โรงเรียนหมอนทองวิทยา รถขนฝันเนี่ยผมต้องพยายามพูดช้าๆไม่งั้นเดี๋ยวพูดผิดเป็นอย่างอื่นนะครับ <laughs> บอกเรื่องราวรถขนฝันเนี่ยนะ สร้างแรงบันดาลใจให้คนนะครับ ทาง TSB เขาอยาก สานต่อความฝันของเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นนับจากนี้ต่อไปไม่ว่าหมอนทองไป แข่งที่ไหนเนี่ย ไม่ต้องนั่งรถ2แถวคันเดิมแล้วนะครับ นั่งรถบัสไฟฟ้ามีแอร์เย็นฉ่ำไปนะครับ นะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับนะโอเคก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับแต่ไม่รู้คนขับจะเป็นอาจารย์สกลหรือเปล่าไงใช่ไหม <laughs> โอเคก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับทางไทยสมายบัสครับช่วย สร้างความสะดวกสบายกับเด็กๆนะครับเขาสมควรจะได้แล้วนะครับสำหรับทีมหมอนทองเนี่ยนะครับหมอนทองวิทยา เป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับ มาจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับแต่ว่ากลายเป็น ทีมที่ปลุกกระแสบอลไทยกลับมาคึกคักนะครับ คือเราก็คิดกันว่าเอ้ยกระแสบอลไทยตอนนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องของทีมชาติไทย ซึ่งเพิ่งจะได้โค้ชใหม่แอนโทนีฮัสซันเข้ามากำลังจะ อุ่นเครื่องกับสิงคโปร์กำลังจะไปเยือนศรีลังกา ทำศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับมันน่าจะเป็นกระแสตรงนี้แต่ปรากฏไม่ใช่นะครับ กระแสมาอยู่ที่หมอนทองวิทยา ทีมต่างจังหวัดลงเล่นบอล7คนในกีฬา7สีเนี่ยปรากฏคนประทับใจมากกว่าเพราะว่าเขามีสตอรี่ของเขานะครับมีเรื่องมีราวนะครับนะ เป็นเรื่องของ การล่าฝันอย่างที่บอกนะครับขับรถเก่าๆพาเด็กมาแข่งบอลนะครับมีอาจารย์เป็นโค้ชที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อเด็กนะครับ แล้วเด็กทีมนี้เนี่ยเล่นสนุก ถึงจะเป็นเด็กต่างจังหวัดโรงเรียนเล็กๆต่างจังหวัดเลยนะครับ แต่เขาเล่นบอลแบบเฮ้ยเด็กกรุงเทพสู้ไม่ได้ฮะ นะ ท่านผู้ชมที่เคยดูหมอนทองเล่นเนี่ยเฮ้ยจะรู้สึกว่าสนุกมากเลยนะครับ ถึงเป็นบอล7คนเนี่ยยิงกันเพียบเลย แต่ว่ามันมีเทคนิคมีเรื่องแท็กติกนะครับความสามารถเฉพาะตัวดีมากเลยนะครับนะ มีวิตินย่า บางน้ำเปรี้ยวด้วยนะวิตินย่ามิดฟิลด์ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะ มีอยู่ในทีมหมอนทองนะครับท่านผู้ชมครับนะ ผมดูแล้วสนุกนะครับนะกองหน้าก็ดีนะครับเทคนิคดีนะ เล่นสนุกยิงแต่ละลูกนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วด้วย สไตล์ของทีมที่แบบ เป็นทีมต่างจังหวัดนะครับ มาแบบจนๆแต่มาชนะทีมในกรุงเทพได้เนี่ยคือ มันสุดยอดคนประทับใจนะครับท่านผู้ชมครับ นะ ที่สำคัญก็คือ หมอนทองเนี่ยโอเค ไม่ได้แชมป์ นะ เข้าชิงบอล7สีเนี่ยแต่ไม่ได้แชมป์นะครับไปแพ้ทีมอบจ.ชัยนาทนะครับแพ้ทีมอบจ.ชัยนาท 2-1 นะ กองเชียร์ก็ผิดหวังนักเตะก็โอ้โห นะ เสียใจนะครับแต่ มันก็เป็น story ที่แบบทำให้คนประทับใจด้วย ท่านผู้ชมลองนึกภาพดูว่าถ้าสมมติหมอนทองเป็นแชมป์เนี่ยมันก็จบไงคือเรื่องนี้จบลงด้วยดีนะครับ happy ending นะ ก็คือ มันจบ ถึงจะจบอย่างมีความสุขแต่ก็จบนะแต่พอแพ้ขึ้นมาเนี่ยเฮ้ย มันเหมือนหนังที่แบบเราต้องตามดูภาคต่อนะครับ นะแล้วมันเหมือนกับชีวิตคนทั่วไปในสังคมเนี่ยซึ่ง หมอนทองเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวแทนของชาวบ้านธรรมดานะครับชาวบ้านธรรมดาในชีวิตจริงมันก็ คนที่จะเป็นผู้ชนะในชีวิตจริงสำหรับชาวบ้านธรรมดาเนี่ยมันมีไม่กี่คนนะครับ ชินกับ ความผิดหวังความพ่ายแพ้เนี่ยเพราะฉะนั้นหมอนทองเหมือนกับเป็นตัวแทนของชาวบ้านเลย ว่าไหม เหมือนตัวแทนของชาวบ้านเลย นะ คนที่เข้าไปดูเนี่ย หลายคนก็ชีวิตจริงก็อาจจะแพ้มาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพอหมอนทองแพ้เนี่ยเฮ้ยมันยิ่งอินเว้ยมันยิ่งรักเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทีมนี้เป็นที่รักของประชาชนนะครับ ฮิตกว่าทีมชาติอย่างไม่น่าเชื่อจริงนะครับ แล้วนักเตะหลายคนเนี่ยถ้าไปปั้นต่อดีๆนะตอนนี้นักเตะหมอนทองเนี่ย ตามข่าวคือถูกการท่าเรือดึงเข้าสังกัดไปแล้วนะครับมี2คนนะก็คือ ที่ผมบอกวิตินย่าบางน้ำเปรี้ยวเนี่ย <laughs> ก็คือน้องเตนะครับวรากรช่างเขียนดีนะครับ วรากรนี่คือเป็นซูเปอร์สตาร์ประจำทีมถึงแม้ว่าทีมเขาจะ บอกว่าไม่มีซูเปอร์สตาร์ทุกคนช่วยกันเล่นทุกคนเท่ากันหมดแต่ว่าเตวรากรนี่คือโดดเด่นสุดๆนะครับวิตินย่า8ริ้วเนี่ยเทคนิคดีนะครับเป็นตัวจ่ายแล้วยิงฉลาด นิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นเขายิงจุดโทษปะล่ะ <laughs> ยิงจุดโทษแบบช่วงสำคัญของเกมเลยไม่มีตื่นเต้นเลยซัดปังเข้าไปเลยนะครับนะคนที่อนาคตไกลนะครับ กองหน้าณัฐวุฒิหอมกลุ่นคนนี้ผมก็ชอบเพราะว่าเขานิ่งมากเลยครับเป็นกองหน้าประเภทเทคนิคนะ ไม่มีแบบ ตูมตามอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเขาเล่นด้วยสมองนะครับ อีกคนหนึ่งก็คืออัคนีภูสุดสูง คนนี้ตัวใหญ่นะครับแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับคือนักเตะหมอนทองมีทุกสไตล์นะครับท่านผู้ชมครับมารวมกันแล้วมันครบเครื่องนะครับ มีข่าวว่าวรากรกับอีกคนหนึ่งก็คือเจษฎาลังกาเนี่ยถูกดึงไปเล่นกับการท่าเรือนะครับ ก็หวังว่าจะเอาไปสร้างไปปั้นให้ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพในอนาคตนะครับแต่ว่าโอเคส่วนหนึ่งเราก็เข้าใจว่ามันก็อยู่ที่นักเตะเองนะครับว่าจะปรับตัว ได้แค่ไหนนะครับ กับทีมใหญ่กับสโมสรใหญ่เพราะว่า เด็กหลายๆคนเนี่ยเด็กเก่งๆเยอะแยะ ที่ เก่งกับโรงเรียนแต่พอเข้าสังกัดทีมใหญ่แล้วปรากฏชีวิตเปลี่ยน นะครับไม่ประสบความสำเร็จก็มากมายนะครับแต่อันนี้เป็นเอาใจช่วยให้น้องๆนะครับน้องๆจากหมอนทองเนี่ยนะครับ ขอให้ไปต่อได้นะครับประสบความสำเร็จในอนาคตกันละกันนะแต่มันก็ต้องทุ่มเททำงานหนักแล้วทางสโมสรเนี่ย ก็ต้องให้โอกาสเด็กจริงๆนะใช่ไหม อยากจะบอกว่าความสำเร็จของทีมหมอนทองนะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันสวนทางกับ ทิศทางของบอลไทยในปัจจุบันนี้นะครับ หมอนทองเป็นทีมต่างจังหวัดนักเตะโนเนมเขาเล่นเป็นทีมนะครับ นะ หลายคนที่เชียร์ทีมหมอนทองเนี่ยไม่ได้รู้จักนักเตะ แต่เห็นเล่นแล้วชอบอะไรเงี้ยเฮ้ยถูกสเปคเว้ยเฮ้ยเล่นสนุกนะ ลีลาแบบ นะดูแล้วมันอะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ บอลไทยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ เพิ่มโควต้านักเตะต่างชาติครับ ดึงนักเตะตัวเก่ากลับมา ช่วยทีมชาตินะ ดึงลูกครึ่ง มาเล่นทีมชาติไทยนะครับอันนี้ก็ ไม่ผิดหรอกมันก็เป็นนโยบายของสมาคมนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า พวกดาวรุ่งล่ะนะครับ โอกาสของพวกดาวรุ่งโอกาสของเด็กๆไทยนะครับ เด็กไทยในอะคาเดมี่เนี่ยเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่มากแค่ไหนล่ะ ในเมื่อระบบเป็นแบบนี้นะครับในเมื่อเรา พยายามให้อนาคตมันเป็นไปแบบนั้นก็คือตัวต่างชาติมีเพียบเลยนะครับ ให้โควต้าต่างชาติเพิ่มเพื่อที่จะยกระดับเกมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลูกครึ่งมาเล่นเหมือนอินโดนีเซียอะไรประมาณนี้ นะ ก็ย้ำว่ามันก็ไม่ผิดแต่ว่า โอกาสของเด็กดาวรุ่งที่จะขึ้นมาเนี่ย มันก็จะน้อยลงไงใช่ไหม ทีนี้ถามว่าคนดูต้องการอะไรนะ คนดูต้องการความสำเร็จในระยะสั้น หรือว่า ความสำเร็จในอนาคตซึ่งมันยั่งยืนกว่านะครับคือถ้าเราจะสร้างทีมอย่างจริงจังเนี่ยมันต้องสร้างจากเด็กๆเนี่ย สร้างจากพื้นฐานขึ้นมานะครับแล้วอดทนรอนะครับ อาจจะโดนด่าโดนวิพากษ์วิจารณ์บ้างแต่ว่า ถ้าระบบเราดี เราสร้างเด็กอย่างเป็นระบบนะครับนะสร้างอย่างอาจารย์สกลเนี่ย นะ ก็นี่เอาแกมาเป็นที่ปรึกษาแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหมล่ะก็ลองถามความคิดเห็นแกนะครับแล้วปั้นอย่างจริงๆจังๆนะครับให้โอกาสให้ความสำคัญกับเด็กนะ วันหนึ่งเด็กๆผู้นี้ก็สามารถที่จะขึ้นมา เป็นกำลังสำคัญในทีมชาติได้อยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันต้องอดทนไง ขณะที่ วัฒนธรรมของกีฬาไทยเนี่ย ความอดทนไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าถ้าแพ้ขึ้นมาโดนวิพากษ์วิจารณ์ยิ่งตอนนี้โซเชียลเยอะด้วยนะครับ โดนด่าเข้าไปเนี่ยเฮ้ยไม่เอาแหละนะครับ อยู่กับ ปัจจุบันพยายามทำปัจจุบัน ให้ถูกใจคนนะ เอาตอนนี้ไว้ก่อนในประมาณนี้อนาคตค่อยว่ากันทีหลัง แบบนี้มันก็เลยเหมือนกับ มันไม่ใช่การพัฒนาที่แท้จริงอ่ะซึ่งผมเสียดายไม่ใช่อะไรหรอกนะครับถ้าอดทนนิดนึงนะครับ นะ รู้จักสร้างคนเนี่ยก็ดูตัวอย่างทีมหมอนทองเนี่ยนะครับนะมาจากต่างจังหวัดแท้ๆแต่เขาเล่นเป็นระบบเนี่ย นะคนดูก็รักได้นะครับนะ ทีมชาติก็เหมือนกัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหเอาตัวที่แบบ ลูกครึ่ง เอาตัวที่เป็นตัวเก๋ากลับมาแล้วหวังว่าทีมมันจะดีอะไรเงี้ยมันก็ดีปัจจุบันไง มันก็ดีประเดี๋ยวประดาวนะครับแต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงล่ะใช่ไหมครับถ้าสมมติเด็กหมดกำลังใจแล้วมันเลิกเล่นบอลไปก่อน นะ รอไม่ไหวไม่มีใครสนับสนุนเนี่ย นะหันไปทำอาชีพอื่นแทนนี้มันก็ไม่ได้มีการพัฒนาต่อเนื่อง เราก็สร้างคนไม่สำเร็จไงใช่ไหม ให้ตรงนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าควรจะทำยังไงนะ มันก็อาจจะต้องมีทั้งสองอย่างนะครับ นะ แต่อย่าลืมให้ความสำคัญกับ การสร้างคนก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิม ลาไปก่อนสวัสดีครับ